สวัสดีค่ะ เจอกันเช่นเดิมค่ะ ก็คลิปนี้นะคะจะพามาชมรถเข้ามาใหม่ วันนี้เลยนะคะ สดสดร้อนๆค่ะ คันนี้คันแรกนะคะเป็น Isuzu Robocop ค่ะ หัวตอนเดียว อีกคันหนึ่งจะเป็น Isuzu Robocop เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็น ดัม ดัมขนาดกลาง ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากได้ไว้แบบ ใช้ใน ร้านนะคะที่เปิดแบบขายวัสดุก่อสร้างเนาะหรือจะเป็นพวกแบบท่าทรายเอาไว้ขนทรายหรือแบบหินอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เหมาะมากค่ะ แถมเป็นรถแบบเก่านอกมาสภาพนะคะ สวยมากแล้วก็มีชุดแต่งมาด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาชมคันแรกกันก่อนเลย คันนี้ก็ชุดแต่งนะคะ ตามนี้เลย บังตอ ตัวนี้เป็นเลสนะคะ ออยู่ข้างในรถค่ะ ตัวนี้ก็ยังเป็นเลสนะคะ ตัวต่อบังตอ อ่า นี่เลยค่ะ ขากระจกก็ชุบโครเมียมมาแล้วค่ะ เรียบร้อยเลย สภาพของคันนี้ก็ถือว่าสวยงามใช้ได้นะคะ คอนโซลด้านหน้า มาครบเลย ประตู ตัวพื้นนะคะไม่มีขาดเลย ก็สะอาดใช้ได้ค่ะ ชุดเบาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ชุดเบาะก็ยังโอเคนะคะ ฝั่งนู้นก็ถือว่าไม่ชำรุดเท่าไหร่นะคะ ด้านหน้า หลังคา หลังคานี่ก็แบบสะอาดเรียบร้อยมาแล้วนะคะ สวยงามอีกคันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคัสซี คัสซีหน้าเต็มทั้งเส้นเลย ความยาวก็ประมาณหกเมตรกว่านะคะ สดยันปลาย ตัวนี้จะเป็นยาง ยาง ตัวรองคัสซีมานะคะ ติดมาจากญี่ปุ่น เดี๋ยวเราจะต้องดึงออกนะคะ ดึงนี่คือก็ออกแล้วค่ะ อ่า นี่เลย ชุดเกียร์ อ่ามาดูเครื่องยนต์ค่ะ สี่สูบนะคะ สี่ เอช เค สองร้อยสิบแรงม้า อ่า นี่เลยค่ะ ตัวเครื่องนี่คือแบบเงาวิ้งเลย ท่านใดมองหาอยู่นะคะ มาชมตัวจริงได้เลย รถเพิ่งเข้าค่ะ ลายหัวเก๋ง อ่า นี่เลยนะคะ คัสซี่ อยากทำเป็นดัมเกษตรนะคะ หรือจะเป็นรถล่องเนาะได้เลยนะคะ เพราะว่าคัสซีนี่คือหน้าเต็มทั้งเส้นเลย สวยงามอีกหนึ่งคันนะคะ น่าจับจองมาก ราคานะคะของรุ่นนี้เนาะเปิดไว้อยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่น บาทถ้วนนะคะ ถ้าลูกค้าแบบสนใจเป็นดัมเกษตรเนาะราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปอ่าก็สนใจโทรเข้ามาได้ค่ะ เบอร์โทรอู่นะคะ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้า อีกหนึ่งเบอร์ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ ลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์หรือว่าจะซื้อผ่านธกส หรือจะออกสดเลยอ่าก็พร้อมบริการให้ ทุกอย่างเลยนะคะ สะดวกแบบไหนอยากโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดหรือว่าเรื่องราคาลดได้ไหมอ่าสเปคนี้จะอยู่ประมาณราคาเท่าไหร่อะไรยังไง ก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ เป็นอีกรุ่นนะคะที่ขายดีมากเลยโรบอคอปเอ่อเข้ามากี่คันเนาะก็ เอฟ ซี มาเจอก็มาปิดการขายไปอย่างคันนี้นะคะ ที่มาล็อตก่อนล็อตก่อนคันนี้ที่จะมาอ่ะนี่เลยค่ะ อันนี้ก็ลูกค้า เอฟ ซี เลย เป็นเจ้าประจำของอู่เราเลยนะคะ ออกไปได้สามคันสี่คันกับคันนี้นะคะ อ่าก็ เอกสารมาเรียบร้อยส่งทำทะเบียนนะคะ รวดเร็วทันใจแน่นอนเรื่องทะเบียนเล่มนะคะเอ่อ เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าไม่ต้องกังวลเลย แถมเรายังดูแลเนาะรับประกันนะคะ ยันการโอนอ่าเราดูแลชัดเจนเลยนะคะ เผื่อ เอฟ ซี แบบ หลายๆท่านเนาะที่แบบ ยังลังเลอยู่อ่ามองหารถดั้มอยู่นะคะ แต่เอ่อ ไม่รู้จะตัดสินใจซื้อที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ อย่างน้อยๆนะคะ ก็ฝากผลงานของอู่ร้านกำนันสุดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ เอ่อเป็นหนึ่งในตัวเลือกเนาะของเราก็คือรับประกันเครื่องเกียร์อันเกิดจากการใช้งานสามเดือนค่ะ แล้วก็ยังรับประกันเรื่องการโอนนะคะ ลูกค้ารับรถไปแล้วโอนรถไม่ได้ เราซื้อรถกลับคืนในราคาเดิม หรือเราทำทะเบียนให้ลูกค้าไม่ได้นะคะ เราก็ซื้อรถกลับคืนในราคาเดิม เช่นกันค่ะ ก็ เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะ ที่เคยมาออกรถกับอู่ของเรานี่คือจะรู้เลยค่ะ มีคันที่หนึ่งต้องมีคันที่สองสามตามมาก็คือต้องอุดหนุนอู่เดิมก็คือไม่นอกใจแน่นอนค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี ตอนนี้ก็คือ เคยออกรถกับทางอู่ของเราแล้วนี่คือแบบ มาจัดคันที่สองสามกันแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อ่าก็ ฝากผลงานไว้ด้วยนะคะ วี เอฟ ซี ท่านใดที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมอ่าก็มีรถให้เลือกให้ชมกันเยอะแยะมากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลย อู่เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะเสาร์อาทิตย์ก็คือเปิดนะคะก็เข้ามาชมกันได้เลยเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องของคันนี้กันค่ะ อ่านี้ก็เดิมๆนะคะยังไม่ได้ remap กล่องอ่า เรา remap ให้สเต็ปใช้งานออกไปทุกคันนะคะ เสียงนิ่มๆเลย ชุดแต่งมาเต็มด้วย ราคาไม่แรงนะคะจับต้องได้ค่ะถ้าสเปคอูไม่เน้นแต่งก็ลดราคาให้ได้นะคะ สนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยจ้าเดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมคันต่อไปนะเผื่อมี เอฟ ซี ท่านใดที่ หาดัมขนาดกลางอ่ามาค่ะ คันนี้เลยค่ะสวยมากค่ะชุดแต่งนี่คือแบบโอ้โหสุดจัดเลยทั้งแก้มช่องลมหน้ากระจังกันชนนะคะขากระจก โครเมียมมาจากญี่ปุ่นเลย อ่านี้เลยนะคะ เรียงกันเลยสามคันเลยนะคะเป็นดัมขนาดกลางอ่า ISUZU นะคะทั้งหมดเลยเครื่องยนต์ก็ สี่ เจ เจ หนึ่ง นะคะลูกค้า คันกลางนะคะคันนี้ก็ เอฟ ซี จากราชบุรีเนาะ ปิดการขายไปเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าคันนี้เพิ่งมาลงเผื่อ เอฟ ซี ท่านใดที่เห็นคลิปนี้นะคะสนใจเนาะ ราคาค่ะของคันนี้เปิดไว้อยู่ที่ หกแสน เจ็ดหมื่น บาทถ้วนค่ะก็ต่อรองได้มาดูคัสซีกันนะคะ คัสซีนอกนะคะลูกค้าไม่ใช่คัสซีไทยทั้งสามคันเลยเรียงกันเลยนะคะ ก็มีตัวให้เลือกเนาะ มาเลือกได้เลยนะคะมาดูคันจริงได้เลยลองขับได้ค่ะเพราะว่าอันนี้คือแบบใส่ยาง ใส่ล้อเรียบร้อยนะคะ ส่วนยางนะคะก็จะเป็นยางแปดสองห้าขอบสิบหกเหมือนดัมทั่วไปเลยแต่ว่าความกว้างของหัวรถความกว้างของกระบะก็คือจะแคบลงจากปกตินะคะ ตัวนี้แม่ค้าไม่มั่นใจค่ะน่าจะสองเมตร สองเมตรสิบหรือสองเมตรสิบสองนะคะความกว้างเนาะ อ่าคัสซีนะคะคัสซีสวยอ่านี่เลย ตัวนี้ก็จะได้ความยาวกระบะสามเมตรหกนะคะเหมือนเหมือนดัมปกติเราทั่วไปเลยตัวดัมก็จะเป็นสี่ตันแกนเล็กนะคะทั่วไปอ่าที่เราใช้กับรถดัมทั่วไปเลยนะคะสเปคอูเลย อ่านี่เลยค่ะ ราคาย่อมเยาเนาะไม่ถึงเจ็ดแสนนะคะก็ได้รถดัมไปใช้งานอ่าเหมือนกันเนาะ หลังหัวเก๋งค่ะสวยๆไปเลยไม่มีผุนะคะ หัวนี่คือแบบ วิ้งมากเลยดูชุดแต่ง อ่าชุดแต่งค่ะ ภายใน อ่านี่เลย เบาะก็ต้องหุ้มใหม่นะคะ ภายในก็ต้องเก็บใหม่เนาะเหมือนรถดำทั่วไปของเราเลย ตัวพื้นเป็นหนังอ่าเรียบร้อยค่ะ ไม่มีขาดมา สภาพนี่คือแบบ สดๆเลยนี่เลยนะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยแหละค่ะ ดูได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกะวางขวดน้ำวางของได้หมดเลยอ่านี่นะคะ เหมาะมากค่ะสำหรับลูกค้า ที่เปิดเป็นร้านวัสดุก่อสร้างเนาะหรือจะเป็น งาน อาจจะแบบทำงานขุด ลอกพวกล่องน้ำแล้วแบบเอาดินแมคโครเล็กเนาะไปเทตาม ซอกซอยหรือในในเมืองอ่าเหมาะมากนะคะ เหมาะมากเลย แถมราคานี่คือแบบไม่แรงด้วยเนาะเราลดให้ได้นะคะ อ่าแนะนำ เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าที่สนใจมาดูตัวจริงอ่าดีกว่าเนาะ อ่าเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ค่ะ เสียงเครื่องแบบโหนิ่มมากค่ะเงียบมากเลยลูกค้า อ่าเนี่ยค่ะขนาดเร่งเครื่องเนาะ เงียบมากเลยเสียงเครื่อง นิ่มมากค่ะ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันค่ะ อ่าโฉมหน้าเครื่องยนต์ค่ะ วิงวิงไปเลยอันนี้มาลงเนาะไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะคะก็เดิมๆอ่าให้ เอฟ ซี ได้ชมแบบเดิมๆเลย ตัวแรงม้าไม่มั่นใจนะคะน่าจะประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบหรือเปล่าเนาะ สี่ เจ เจ หนึ่ง อะค่ะ อ่าใต้หัวเก๋งอ่า ไม่มีผุเลย น่าจับจองมากนะคะ เป็นอีกรุ่นเนาะที่แบบน่าเล่นกันมากเลยเดี๋ยวนี้ก็ลูกค้าแถวภาคกลางนะคะจะนิยมเพราะว่าแถวนั้นก็คือแบบซอกซอยแคบอ่าเข้าง่ายนะคะ สะดวกสบายมากเลย เพราะว่าแต่งไปนี่คือแบบไม่แพ้แบบรถดั้มใหญ่ของเราแน่นอนค่ะลูกค้า สวยไม่แพ้กันเลยทะเบียนเล่มพร้อมเรียบร้อยพร้อมใช้งานราคานี้ก็ถือว่าไม่แรงเลย สภาพที่มาก็คือแบบสดด้วยนะคะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นเลยไม่ใช่รถไทยบ้านเรานะคะ ถังน้ำมันร้อยลิตรค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมอีกฝั่งกัน แหนบก็เสริมให้พร้อมใช้งานไปเลยนะคะอันนี้ก็เดิมๆมา สวยๆเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผลงานอู่ร้านกำนันสุดด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ